วักน้ำในแอ่งทุ่งมาล้างหน้า ขยับผ้าโพกหัวคลี่คลุมผมค่อยดึงเท้าก้าวย่างขึ้นจากตมฟ้าครึ้มร่มแม่เฒ่ากลับเข้าเรือน พอถึงชานก็ชุมสุมไฟขอนตีควายต้อนเข้าคอกอย่าให้เกลื่อนสิบแปดควายความจำยังตำเตือนปิดคอกเลื่อนดันสลักทุลักทุเล ค่ำแล้วเข้านอนอุ่นกองไฟที่ชวนชุกรุกไร่แมลงเร่มาครวญคิดทั้งชีวิตยังทุ่มเทครุ่นคะเนว่าใครจะสืบทาง นี่ก็ย่างเดือนเก้าหนาวลมรุ่ง ยังลุยทุ่งเลี้ยงควายไม่เคยห่าง คนรับช่วงดูเหมือนจะเลือนจางอยู่เรือนก็เหมือนร้างในร่มใจ คงเหลือแต่หลานชายที่หมายมาดจะสืบทอดช่วงขาดคนรุ่นใหม่นอนคุดคู้ในมุ้งกันยุงไรเนื้อหนังยังอ่อนวัยสิบขวบปี ขี้คลานเหมือนอีพูนที่ท้องแก่ <laughs> เรียกใช้ยังนั่งแช่ไม่เร่งรีให้ตักน้ำใส่ตุ่มไม่เคยมีให้กวาดลานบ้านทีต้องตะโกนผมเปรียบเทียบเหมือนกับคนรุ่นใหม่ที่ว่าเขาอาจจะไม่ใส่ใจเรื่องราวคนเก่าๆนะครับก็เลยเปรียบเทียบวันนี้เปรียบเทียบแล้วไม่มีตัวจริงครับวันนี้ให้ลงทุ่งออกเลี้ยงควายเพื่อคงเชื้อสืบสายอย่าให้โค่นแม่เฒ่าค่อยปลุกหลานเสียงอ่อนโยนว่าพรุ่งนี้ให้โหนนั่งหลังทุย อีพูนอุ้ยอ้ายเดินย้ายก้นพุงโตล้นรั้งทายทำหน้ามุ้ยพุงโตล้นรั้งท้ายทำหน้ามุ้ยแม่เฒ่าเร่งลั่นคำทำเสียงหุย ไอ้ลายลุยนำฝูงมุ่งลงนา หลานชายขึ้นนั่งหลังอีโพโยกเยกย้ายเยโยหัวเราะร่าผิวปากเพลงลูกทุ่งลิ้วลมมาหอมข้าวกล้าตั้งท้องเป็นสองทาง น่าจะบทสุดท้ายครับชื่อบทว่าดวงตานะ เป็นฝูงควายสุดท้ายของหมู่บ้านที่เคลื่อนผ่านลมรุ่งลงทุ่งกว้างในชื่นเช้าเงาหมอกเริ่มเลือนลางฝูงนกเป็ดน้ำส่งเสียงเกลียว ผักบุ้งอวดดอกสีม่วงอ่อนแมลงปอบินว่อนเหนือทุ่งเขียวหญ้าใส่ใบย้อยอวบรำเลียวอีพูนเคี้ยวกรวบกราวอยู่ในแปลง แล้วพาพุงอุ้ยอ้ายเดินย้ายที่ขึ้นโคกทำเลดีมีหญ้าแห้งค่อยสุดหย่อนตัวลงเหมือนหมดแรงแม่เฒ่าแบ่งหญ้าอ่อนมาป้อนคำในเที่ยงนี้ทุ่งเขียวจึงเข้มสดอีพูนอดทนเบ่งอยู่เคร่งคร่ำได้ควายน้อยสวยดีตัวสีดำเจ้าหลานรำลิงโลดกระโดดหา โซเซหัวยังตรงพยุงหัว กระดูกอ่อนตามัวยืนตั้งท่าอีพูนเข้าคลอพนอพาค่อยเลียขาเลียขนระคนไป พอตั้งหัวส่งตัวได้ก็วิ่งทุ่งวิ่งทองนั่นกับลุกลุกไหว พอตั้งหัวได้พอตั้งหัวส่งตัวได้ก็วิ่งทุ่งเจ้าหลานสนรีบพุ่งตามหลังไล่เพียงยื่นมือก็เอาหัวเข้าคลอใครเป็นเกลอใหม่ผู้มาเยือนเสมือนมิตรแม่เท่าแม่เท่าเหวียนเฝ้ามองสองเพื่อนใจ เห็นสายใยก่อเกิดแนบสนิท ตา สบตากับหลานชายสะท้อนคิดแม่เท่าเหวียนสบตากับหลานชายสะท้อนคิดฝูงควายคือชีวิตของเจ้าแล้วขอบคุณครับ
สาธุโยมฟังตัวดี ธรรมะนี้นะฟังไว้โยม ธรรมะนี้นะฟัง